สวัสดีค่ะพี่น้องมุเจ้าค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องคำมาแรกมากับ ไปเอียงได้กินตะเดตะผักมากินกับตะบักหุ่งค่ะ แต่มัน มันน่ะนั่นบ่จะชิมแล้วบ่
คนในพี่น้องเบิ่งแหน่
สอนเฮาอยู่ไส
มือเลยค่ะ
ไปไหนแค่
อืม โอ้เท่คือจังอันส่องอันนั้นบ่
ฮะ
ไอซี่กินอยู่ว่ะแล้วก็กินน้ำมูนั่งสิล่ะ
บ่
แล้วเดี๋ยวเบิ่งบ่ ไอซี่กินอยู่ว่ะ
ยังอยู่
เออกินน้ำมูนั่งสิล่ะ
หมู่ยังน่ะ <laughs> หมู่อยู่ทางข้างค่ะ
<laughs> อืม
อันว่าเผ็ดบ่เธอนี่
อืมกินเผ็ดอะไรกับสิแสบท้องนะครับ
อืม อืมเผ็ดก็
อืมแซ่บ
อืม อืม อ๋อผักก็คือยังไงฮะ อาหารหลักค่ะ ตำบักหุ่งค่ะ บ่ได้ค่ะยามมื้อเช้าก็กินข้าวกินน้ำอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็บ่อยากกินข้าวปานใดนะคะ แต่มันก็ผักค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
อืม
เนี่ยได้อยู่ในสุดแล้ว ต้องทำงานไปด้วยค่ะ นักข่าวสาวค่ะ
อืม นะครับ เออมื้อแลงนี่ก็ แซ่บอยู่ อ่าน้ำจิ้มคันออก คือจักหน่อยสิไคอยู่ นะครับ
กินเลยค่ะไม่ต้องห่วงค่ะห่วงตัวเองเลย
แล้วที่เธออยากอั่น
ห่วงตัวเองค่ะ
จัดจ้าน
อืม
หือ
ลูกชิ้นแซ่บ
อ๋อมัน
อืม ลูกชิ้นแล้วเลย
เชิญบ่
อืม
หือ
อืม เอ้า อ้วนตายหมูกู เจอค่ะ
อืม นะคะ ใช่เหรอ
เอามาลูกชิ้นฉันอยู่ไหนสองอัน
ทำไมถึงทำ
เห็นแล้วค่ะ มาม่าหรอกมาดู
เดี๋ยวไข่ต้มค่ะหือ
เขาครอบครัวเขา
พูดอะไร
แม่ ตีออกกันพี่น้องเบิ้งแน่ไข่ต้มนะ
หือ
บีให้ลูกค้าให้น้องดูหน่อย
จะมึนเลยค่ะ
ก็ต้มเอาบ่
ต้มมั้งค่ะ
เอา วันนี้ท่านบอกว่าจะไปรับชาย
โอ้โห
ดึกๆบอก
เมื่อแบบขันมือ ไอ้วันคือไปได้บ่ายสาม
เอาแต่หมูแล้วขึ้นนวดดีค่ะ
ฮะ
หมูแล้วนวดดีดี ได้กินน้ำลาย
<coughs> เมื่อได้กินอะไรบ้างสันคะ
อืม
หืม
เมื่อขึ้น ต้นทองเสียอืมผัก
หืม
ตะบานโอ้สีไม่เผ็ดแต่แต่เผ็ดอยู่นะ
อืมขึ้นมาขึ้นมาเผ็ดค่ะ ทำมาเลยดี ไปกินนะ
อืม
ไปกินไข่อยู่ นั่นก็สิดีใจอยู่ เห็นแล้วหนักก็ไปซื้อนะท่านนะ มันถ้าเขาหนักก็ไปซื้อดีใจเลยเด้
ฮะหน้าเก่า
การขายของหนักเก่าก็ยังเข้าไปซื้อแล้วไม่ต้องเสีย
อืม มันก็จะว่าโอ๊ย
ก็ไม่
ถึกใจเพิ่นตั้นนี้เนาะ
อืม ฉันซื้อมาโดดเด่น อืมก็ส่ง อืม
ขายมาขึ้นอ่ะดีเราเขาบ่มีคู่แข่ง
อืม พอบานท่านยำขึ้นมันมันมีร้าน มันมีร้านมาแล้วขึ้นมาเลยเด่น พระบ้าน มันอะไรคือมันมีอย่างเดียว บ้านเฮา
บ้านเฮากับซัมบ้านเฮาหรอพี่น้องเออ เป็นชื่อบ้านอื่นของแม่หรอก ถ้าตรงนี้ใส่โลแกนสองเด้
ค่ะ
ชิดค่ะ ต้องการเห็นไหม เอิ่ม บ้านเฮาคือบ้านเฮาเสคือบ้านอื่นตั้งแต่พี่น้องสโลแกนเหรอ
ค่ะ แต่คนค่ะ
แล้วจะเอาอย่างไง
หืม
คิดก่อน คิดซอยก่อน
น่าจะแซ่บดีแซ่บนะฉันก็มักอยู่ ถ้าว่าบ่
สโลแกนไม่มีอะไรอร่อยเท่าต้นอ้อยครีมค่ะ
ไหนค่ะ
กับพี่น้องวันนี้กับ
หืม
ต้องหาสโลแกนบอกก็เลยจำเขาแหละ ต้นอ้อยพาเสียวจบ
<laughs> ท่านจะต้องมีสตินะคะ นะ นี่แหละนี่แหละฉันสร้างมันเป็นหนังสือละอันนี้ฉันจะกินมากินได้มือใคร
อืม
มันติด เอ้า ขอบคุณค่ะ
อืมสองพันสิบแล้วขึ้นสิบคนภายในไม่กี่นาที ไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
เราต่อค่ะ
เตรียมรอต่อค่ะ
อืม
เตรียมรอต่อ เอาเธอก็ลงละติเอาก็ซาตีแท้
อืม
อืม แฟนเธอบอกคอมเมนต์ติ
มีแต่นะ
ใส่หน้าปกหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะในค่ะหน้าปกค่ะ
เลิศค่ะเตรียมค่ะ
สวยไหมคะ เอามาค่ะเป็นน้องค่ะข้าเมียค่ะ เขาทำไมอันนี้เหรอ
แข็ง
อ๋อคือไม่เหมือนนะคะ อืม ได้อยู่ค่ะ เหมือนได้กินใช้มันอยู่ผู้เดียวมันก็อยู่ในแผ่นนั่นแหละ มันก็แล้ว
เอาก็ป่านมาฉันไม่อยู่คนเดียวเลย
อาเมีย
อันก็อยู่คนเดียวค่ะ
อืม เอาถึงมา
แล้ววันเธอยังมีผัวเนี่ย มันไม่มีไผมาได้ไหนได้
อืมโอเค ก็อยู่เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันที่แหลงไหมท่าน อยู่ผู้เดียวได้ที่แหลงแต่ยังบ่มีไผจักคนอยู่
อ๋อ
ใช่ป่ะท่าน มันก็แบบว่า ถ้าถ้ามันเงียบสงบไหมท่านแล้วแบบ
ฉันว่ามาฉันมาเงี้ยนข้างทาง
เดี๋ยวอืมข้างหลังก็คือ
ฉันมาเงี้ยนข้างทาง ไม่บอกกับคนจะบอกว่ายังแม่
แต่ว่าคันแบบ คันไปร้านอาหารหรืออิหยังสิเออก็อยาก เป็นคนจั่งซี้นะ อืม
ไปช่วยกันเป็นภูเขาฉันไม่ไปเลยเพราะว่ามัก
ผู้ใด ถ้ามักภูเขาฉันบ่มักอั่น
อืม มาทะเลมาก
เขามักเด้อ
ภูเขาไม่เลิศมันหนาวมันเย็นละเอียดมันหาของน้ำบ่เลิศ
ฉันมัก ฉันเป็นคนมักภูเขา อืมค่ะ มันก็ผักนะคะ
เตรียมค่ะ
แล้วไปอยู่มุมใดบุ มันขึ้นมาตีสามตีสี่มันโรงเรียนตีสามกว่า
อย่างนี้จังรถบอก นั่งรถยังไปกระบะ ก็นั่งเหรอไปน้ำกัน
ตีสามกว่ามันเป็นยังไงจ้ะ ไม่เสียงตีสี่ถึงตีสามกว่าฉันหัวเมีย แอร์มันหนาว
ของท่านนี้ต้องเปิดยี่สิบแปดต้องก็จะอยู่ได้
หนาวบ่
มันหนาวเนาะ รุ่งคนจนกว่างจะหนาวเร็วขึ้นอย่างนี้ อืม ว่าจะกินโปรตีนห้ามึงเออ บ้านไหม คืนนี้เราเมื่อกี้ไปสิบสิบเอ็ดหรองั้นในลงคลิปสั่น ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ต้องรีบ ทำคะแนน
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เร่งค่ะ หากินน้อยๆเหรอคะ
อืม
หากินน้อยๆเหรอคะ มาดูนี่ป่ะ
แต่ว่า อั่น อบจ. ว่าหั้นเขตอันนั้นไหม เขตนำหั้นนั่น
บ้านฉันนั่นเพื่อไทยได้
เบอร์หนึ่ง ฮะ อืม
บ้านเรากับเพื่อไทยได้หรอ
อืม เนาะ แต่ว่าหลายเขต เออ หลายหม้องอยู่
เถียงกันสามคะแนน
ติ มันก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าความหมายมันนั่น อืม คือว่าล่ะ ผู้เฒ่าหลายก็วัยรุ่น
เออก็สิมีอั่น คนของอั่น ก้าวไกลเข้าไปนำอยู่ดอก แม่นบ่ล่ะเป็นสจอยู่ดอกก็สิมีจักสิบ่ได้จักเขตอยู่บ่ หรือว่าจั่งใด
ได้แหล้วเนาะ ในเมืองอุดรห่างกันพันเดียวหนึ่ง
บ้านเหลื่อมก้าวไกลนำโด่ง
อืม บ่รวมเท่าใดในเมืองอุดร
บ่ดอกเขาเอาก้าวไกลอยู่แล้ว เขาเบื่อ
อืม
เบื่อคนเก่าเขารู้ดี
สิบกว่าปีเนาะ
บ้านเรามันบ่ได้เข้า บ่ได้เข้าถึงธรรมดาดอก เขากระจายอำนาจมาแล้วแหมเข้าใจบ่ แต่มันส่งเรื่องบ่ส่ง น้อง อุดรเลือกตั้งหาส่ง
เลือกตั้งอุดรเด้อค่ะพี่น้องขา ไปใช้สิทธิ์แล้วค่ะ เพราะมันร้านบ่หลาย ตลาดร้าน
มันสั่งมาเท่าไหร่ก่อน
หือ
เมื่อนี่
บ่แพงเดะครับ
บ่แพงหรอกโครงสร้างธรรมดา
อืม ถ้าซื้อก็บ่เลิศ
บ่มีหยังแพง
อืม เฮ็ดเอาหมด
สังกะสีก็
เฮ็ดเอาหมด
ฮะ
เฮ็ดเอาหมด
บ่เอ้าว่ามันสร้างบ่
อืม อูแทเหมือนเพิ่นเที่ยวเด้อ
ถมที่ก็สิบ่หมดหลายอยู่แล้ว มันถมจักปีวะก่อนมันสิเฮ็ด
โอ๊ย โดน มันเป็นจั่งซี้ล่ะว่าซั้น มันเขาเจ้าถมให้โดน มันเลิศ ที่ถมเลยมันสูงเทิงว่าแต่น้ำท่วม เกือบฮอดนะ แม่นบ่
บ่ โอ้แม่นอยู่
อืม มันขึ้นหม้องขึ้นมาเลยเดะ เพราะอื่นท่วมมาหมดเดะ
อืม คันบ่ถมก็ตายตั่ว
อืม
อยู่ข้างหนองอะ
บ่ได้หันแต่ว่าหนอง อืม มันหม้องต่ำหม้องทางนั้นมาเห็นบ่มันลุ่มนั่นบ่มื้อนั้น หม้องพู้นขึ้นมาน่ะ เว้ย มื้อหมู่ฉันมาจั่งใดจั่งอั่น น้ำท่วมหลายทางบ่คุทางเนาะ ตะบี้ออก
ข้อยกระโดดจ้ะ
โอ๊ย ฉันเกือบมันซอกทันถ้ามึงมาเอาขึ้นทางแบบยายปูเนาะ น้ำจนจนมาแรงแรงเนาะ ขึ้นฮอดถนนมาเนาะ แต่ว่าผักอีหนอกผักอีโจมเนาะ ฉันขี่รถมาน่ะ แม่มดอกตายกูตาย ตายบ่ตายมื้อนี้ตายมื้อนี้ละออบซั้นดอกว่า แม่งกินมันไปนำน้ำตั่วคันมันมาแรงแรง เออ
หือ Civic Civic ยิ่งต่ำค่ะ ขี่มาบ่ได้แล้วค่ะ
หือ
Civic
อืม อืม
เออ จะมาถ่ายคอนเทนต์ไปข้างหนองหานวิทย์ ฉันเลี้ยว เลี้ยวกลับเลยค่ะ
เออ
เสียงน้ำเขาจืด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 
เออ แรงเนาะ บ่กล้าไปต่อแล้วคันย้าน อุ๊ย ออกมาแล้วก็ได้ นะ เรียกว่าเป็นแรงปานใดบ่
หอยเลิศอยู่ บ่มีกลิ่น
อืม เขาไหม้แต่มื้อใด มื้อต่อมื้อไม่ทัน เพราะมันขายดีเนาะ
อืม
แล้วเขาก็เฮ็ด มันไคอยู่
ซึ่งก็ว่าอยู่เธอซื้อตำบักหุ่งร้านใด
อืม
เราบ่เคยถามเธอว่าเธอซื้อร้านใด
อืม
มองแต่ฉันอยากมันคือ เพราะว่าท้องบ่ค่อยดี บ่ค่อยบ่
เสียงเอมันหลายโพด เออ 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 มันหลายโพด
เทศหลาย
หือ
เทศหลาย
อืม
ฉันเป็นคนนอนดึกปานใดแหมฉันมักไปอยู่เดะ มักไป
มันบ่ใช่เงิน บัดเธอมันคือบ่นอนอยู่เรือนคือบ่นอนซั้น
ยามมื้อวันบ่นอน ยามมื้อวันบ่นอน
อยู่เรือนคือกัน ว่ายามนั้นมันก็อ่อนต่ำต่ำอยู่
อืม ยามมื้อวันฉัน ยามมื้อเช้าฉันตื่นได้เลยนะ แต่ว่าซุมื้อนี้ตั้งแต่ฉันเฮ็ดเพจอิหยังมา ตื่น ตื่นแปดโมงแล้ว ช่วงนี้ตื่นแปดโมงเปลี่ยน